ความผันผวนของราคารถยนต์ไฟฟ้าป้ายแดง และรถยนต์มือสอง ที่ส่งผลกระทบต่อทุนประกันภัย ทำตลาดประกันภัยรถยนต์ป่วนหนัก จนถึงกับทำให้บริษัทบางแห่ง ได้ออกมาประกาศ งดรับประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าทุกแบรนด์แล้ว ส่งผลทำให้ผู้ที่กำลังสนใจซื้อรถยนต์ไฟฟ้าหลายราย ลังเลใจในการเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้า ในขณะที่ byd ได้ออกมาเขย่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ด้วยการลดราคาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดก็ได้ออกมาประกาศลดราคารุ่น atto 3 สูงสุดถึง 340,000 บาท จากราคา 1,199,900 บาท เหลือเพียง 859,900 บาท สำหรับรุ่น Extended Range ปี 2023 ส่วนรุ่นย่อยอื่นๆของ atto 3 ส่วนลดจะอยู่ที่ 90,000 ถึง 100,000 บาท และการตลาดแบบนี้เองได้ส่งผลกระทบกับธุรกิจประกันภัยรถยนต์ ที่ล่าสุด ทำให้บริษัทคุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัย ประกาศหยุดรับประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าทุกแบรนด์ ทั้งงานเก่า งานโอนย้าย และงานต่ออายุ ด้านบริษัทแจงยังคงรับประกันภัยตามปกติ แต่เปลี่ยนแปลงแนวทางการเสนอเบี้ยประกัน ลูกค้าเก่าต่ออายุปกติ ส่วนลูกค้าใหม่ให้สอบถามเจ้าหน้าที่ เผยกำลังศึกษาเบี้ยประกันที่เหมาะสมในอนาคต ตามที่มีรายงานข่าวว่าแพลตฟอร์มนายหน้าประกันภัยบางแห่งได้ออกประกาศ เรื่องบริษัทคุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัยประเทศไทยจำกัดมหาชน แจ้งหยุดรับประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้า มีผลตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2567 เป็นต้นไป โดยมีรายละเอียดคือ 1. งดรับประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าทุกแบรนด์ ทั้งงานเก่า งานโอนย้าย และงานต่ออายุ 2. ใบเตือนงานต่ออายุ ยังสามารถเสนอเบี้ยใบเตือนได้ โดยทางฝ่ายรับประกันของทางบริษัทคุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัยประเทศไทยจำกัดมหาชน จะพิจารณาเป็นรายกรณี ซึ่งจะดูจากประวัติการเรียกร้องสินไหม อย่างไรก็ตามบริษัทคุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัยประเทศไทยจำกัดมหาชน ได้ออกมาชี้แจงโดยระบุว่าจากความคลาดเคลื่อนของข่าวสารเกี่ยวกับนโยบายการรับประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้า บริษัทคุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัยประเทศไทยจำกัดมหาชน ขอเรียนชี้แจง และสร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านว่า บริษัทยังคงรับประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้า แต่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแนวทางการเสนอเบี้ยประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้า ด้วยสาเหตุจากความผันผวนของราคารถยนต์ไฟฟ้าป้ายแดงและรถยนต์มือสองที่ส่งผลกระทบต่อทุนประกันภัย โดยเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ดังนี้ ลูกค้าปัจจุบันต่ออายุ บริษัทจะดูแลการต่ออายุประกันภัยตามปกติ โดยเบี้ยประกันภัยรถยนต์จะพิจารณาจากประวัติการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน ลูกค้ารายใหม่ ป้ายดำ โอนย้าย บริษัทขอระงับการใช้อัตราเบี้ยประกันภัย ตามอัตราเบี้ยสำเร็จรูปที่เคยใช้ก่อนหน้านี้ชั่วคราว โดยทุกท่านยังสามารถสอบถามอัตราเบี้ยประกันภัยสำหรับงานโอนย้าย ผ่านเจ้าหน้าที่ของบริษัทได้ โดยจะพิจารณาทุนประกัน และเสนออัตราเบี้ยประกันภัยเป็นรายกรณีไป สำหรับลูกค้าที่เข้าร่วมโครงการกับผู้ผลิตและผู้จำหน่ายรถยนต์ บริษัทยังคงรับประกันภัยและดูแลลูกค้าทุกรายที่เข้าร่วมโครงการกับผู้ผลิตและผู้จำหน่ายรถยนต์ตามพันธกิจที่มีต่อคู่ค้าและลูกค้า โดยบริษัทกำลังศึกษาข้อมูลเพื่อให้สามารถเสนออัตราเบี้ยประกันภัยและทุนประกันภัยที่เหมาะสมได้ในอนาคต บริษัทขอขอบคุณลูกค้าและคู่ค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนบริษัทด้วยดีมาโดยตลอด ความเคลื่อนไหวในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของไทยล่าสุดนี้ทำให้เกิดการกระตุ้นการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าไปพร้อมกับการที่ทำให้ลูกค้าบางกลุ่มลังเลใจทั้งในเรื่องของราคาที่ผันผวนและการทำประกันภัยที่นอกจากจะมีตัวเลือกน้อยลงในอนาคตแล้ว ราคาประกันภัยอาจจะถีบตัวสูงขึ้นได้จากความเสี่ยงที่มากขึ้น ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะจนทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางและมีความชัดเจนมากขึ้น ซึ่งในปัจจุบันมีบริษัทประกันภัยที่รับประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด 23 บริษัท โดยยอดการประกันรถยนต์ไฟฟ้าทั้งระบบมีอยู่กว่า 100,000 กรมธรรม์ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ